สวัสดี ก็อยู่เกม Among Us กันนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น ตัวละครชื่อเนี่ยนะฮะ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ไหนดูซิ จะได้เป็น Imposter หรือเปล่า ไหนดูซิ นี่ ต้องสีนี้ พลเอกประยุทธ์ของเรานะฮะ นี่ คนเต็มเลย สวัสดีครับ ผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะ ก็ ประเทศนี้การตลาดดี ไหนดูซิ ผมเป็นตัวอะไร <laughs> เอาแล้วครับ <laughs> เย้ มา พลเอกประยุทธ์ ไหน ทำงาน ใครไม่ทำกูจะฆ่าทิ้งหมดเลย ไหนมีอะไรให้ทำบ้างสิ เพื่อความเนียนนะฮะ ต้องดูทำไปก่อน แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ทำนะฮะ ตัดไฟแม่ง <laughs> โอเค พัง ปุ้ง เรียบร้อย <laughs> มาช้าเนี่ย ของมันพังไปหมดแล้ว ฆ่าทิ้งซะเลย แย่จริงๆ แย่จริงๆ ลงท่อ ไปแล้ว อยู่ข้างบนนี้แล้วกัน ว่าไง ทำงานเสร็จหรือยัง ฮะ เอาแต่หัววันเลยเว้ย เอ้า อะไรของมันวะ ต่อ ไปทำงานทุกคน ไปทำงาน ไหนดูสิ เอ้า ทำงาน ไหนดูสิ ทำงานอะไร ดูสิ ทำงานอะไรเนี่ย ฮะ ยืนนิ่งทำไม ฮะ ยืนนิ่งทำไม โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย ดูสิ กล้องวงจรปิด มาทำไมสองคน ไปทำงาน ปะโถ ไม่เป็นงานเลย ปะโถ เอ้า มายืนอู้อะไรอยู่นี่เรา ทำงานดิ ต้องให้ไล่ ต้องให้ไล่ ไป ทำงาน ไปทำงาน ลงท่อแล้ว เราจะมาซ่อมท่อกันนะฮะ เมื่อพลเอกประยุทธ์ต้องมาเป็น impostor กันนะฮะ ว่าไง เอาแผนการเสร็จหรือยัง งานการอะเสร็จบ้างหรือยัง ฮะ เออ ทิ้งขยะดีมาก ไม่ฆ่า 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 ไปดีกว่า <laughs> นี่ดีกว่า ไปแล้ว ดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำงานเยอะกันเกินไปแล้ว พักผ่อนบ้าง ไหนดูสิมันอยู่ไหนกันเนี่ย ประยุทธ์ฆ่าคน เอาว่าไงหนุ่ม ทำอะไรบ้างเนี่ย เออ ไปไปไป โอ้โห คนเพียบเลย แล้วกูจะฆ่าไงวะเนี่ย ไหนดูสิ โอเค มันดูกล้องอยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ ไปดีกว่า เหี้ยมาก ชื่อลุงตู่กูจะฆ่าคนไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย มันจะเห็นไหมวะ ไปละ เจอแน่นอน มาแล้ว เวลคัม ไหนดูสิ เอ้า กดแต่หัววันเลยเว้ย กูก็โดนแน่เลยเหี้ย ใคร ใคร งู งู ภาษาไอสัตว์ language red โหวต red แล้วกัน อะไรของมึงวะเนี่ย โอเค เรียบร้อย bye bye ฮ่าฮ่าลุงตู่กูชนะแล้วไอ้เหี้ย <laughs>